สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการสมุนไพรสาหร่ายแดงค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ แต่วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะมานั่งอยู่ข้างเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะ เราต้องมาพูดถึงนะคะ เกี่ยวกันเอ่อเกี่ยวพันนะคะ ในเรื่องของสาหร่ายแดงสาหร่ายแดงเนี่ยที่ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆสาหร่ายแดงเนี่ยชื่อจริงๆไม่ใช่ชื่อสาหร่ายแดงนะ
อ๋อชื่ออะไรคะ
ชื่อสาหร่ายเฮมาโทคอสคัส
โอ้โห
<laughs> เป็นสาหร่ายที่อยู่ในทะเลลึก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่มนุษย์ไปค้นพบสาหร่ายตัวนี้เนี่ยก็ไปค้นพบจากปลาแซลมอน
ค่ะ ปลาไซมอนแต่ว่านะคะ
ครับ
คือเขาไม่ได้เข้าไปค้นพบสาหร่ายเลย แต่เขาไปค้นพบสาหร่ายนี้ในปลาแซลมอน
คือ สังเกตจากปลาแซลมอน
อ๋อ
ว่าทำไมปลาแซลมอนถึงเป็นปลาชนิดเดียวที่แข็งแรงที่สุด
อ๋อ
สามารถโดดปีนป่ายขึ้นไปไข่เนี่ยนะ
ค่ะ
จากระดับน้ำทะเลขึ้นไป เจ็ดพัน ฟุต
โอ้โห
เป็นปลาในทะเลแต่เวลาเขาจะวางไข่เนี่ยเขาจะปีนป่ายหน้าผาโดดปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ อ่า
ถึง เจ็ดพัน ฟุตเพื่อไปวางไข่
ค่ะ
นะเขาก็เลยเอากล้ามเนื้อของปลาตัวเนี้ย
ค่ะ
มาดูนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามาดู
ค่ะ
ก็พบว่ามีสารแอสตาแซนทีน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่ที่ช่วยทำให้ปลาแซลมอนเนี่ยแข็งแรงมาก
อืม
สารตัวนี้เนี่ยก็ค้นพบอีกว่ามีอยู่ในสาหร่ายชนิดนี้
ค่ะ
เฮมาโทคอสคัส
และประโยชน์ล่ะคะ
ครับ
ประโยชน์นี้มีประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะ
ประโยชน์คือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทำให้เอ็นแข็งแรงที่เขาค้นพบจากปลาแซลมอนว่าทำไมถึงกระโดดได้ไกล
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
พอเอามาทำงานวิจัยทำงานค้นคว้าแล้วมา มาทำการเพาะเพาะเพาะพันธุ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะโรงงานนี้ก็จะดูดเอาน้ำทะเลลึกขึ้นมาเพาะเลี้ยงนะ
อืม
เลี้ยงจนถึงอายุถึงช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะปล่อยน้ำออกให้เหลือน้ำน้อยๆมันก็จะ
ค่ะ
โดนแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ก็จะเผาตัวมันพอเผาปุ๊บมันจะหลั่งสารตัวนี้ออกมาหุ้มตัวมันเอง
อ่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าสารแอสตาแซนทีน
ค่ะ
เนี่ยจุดค้นพบครั้งที่สอง
โอ
จากครั้งที่หนึ่งคือได้ทราบว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้ทานสาหร่ายแดงเขาจะแข็งแรงมาก
้ ค่ะ
นะจะวิ่งจะเดินจะเหินจะคล่องเนี่ยการเอ็นเนี่ยมันจะทำงานได้ดีมาก
ก็คือว่าร่างกาย
กล้ามเนื้อ อย่างคนที่เล่นไตรกีฬาเนี่ยหรือวิ่งกีฬาสามอย่างเนี่ยไตรกีฬาคือทั้งวิ่งทั้งว่ายน้ำทั้งปั่นจักรยานเนี่ย
ค่ะ อืม
ปั่นจักรยานหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะฮะ
ค่ะ
ว่ายน้ำ สามจุดแปด กิโลแล้วก็วิ่งเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ
อ่า
คนที่ได้ที่หนึ่ง ปรากฏว่าเขากินสาหร่ายนี้
อ๋อ แต่ว่าว่าแล้วนะคะ ถ้าเกิดลำพังนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมจะไปหาสาหร่ายแดงนะคะ มารับประทานเองเนี่ยคงจะยากน่าดู
ครับ
แต่ว่านะคะ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลละนะคะ
ครับ
อยู่ในนี้แล้วนะคะ ในนี้แหละค่ะ คือสมุนไพรสาหร่ายแดง
ครับ
นะคะ แล้วก็ส่วนประกอบ นอกจากมีสาหร่ายแดงแล้วมีอะไรอีกนะคะ
จริงๆเป็นสาหร่ายแดงล้วนๆแต่ว่าเราผสมด้วยน้ำมันดอกคำฝอยนะเพื่อให้การการอยู่ได้นานขึ้น
อ๋อ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอดูข้างในนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงนะ
นะครับ ครับ
อ้าวอาจารย์คะ
อ่าเป็นเม็ดเป็น softgel ฮะกัดและแตกนะฮะแล้วก็จะมีสีแดง นะ
ข้างในข้างในเป็นสีแดง
ข้างในเนื้อสีแดงเลย
แต่ว่า
นะครับ
อืม
แล้วโมเลกุลมันละเอียดมากเล็กมากสามารถเข้าไปสู่อณูของเซลล์ได้ทุกจุดโดยเฉพาะสมอง
ค่ะ โอ้ ก็เท่ากับว่าบำรุงสมองด้วย
มันมีหน้าที่หน้าที่หนึ่งที่ค้นพบครั้งที่สอง
ค่ะ
ครั้งที่สามที่สี่ที่ห้าอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งที่สองพบว่ามันป้องกันแสง ยู วี
อืม
ได้ห้าร้อยห้าสิบเท่าถ้าเทียบกับวิตามินอี
โอ้โห ถ้า
เราสามารถตากแดดโดยที่แผลเราไม่ไอผิวเราไม่ไหม้เกรียมเลย
เราไม่ปวดแสบปวดร้อน
ไม่ปวดแสบปวดร้อนโดยที่ไม่ต้องใช้โลชั่นนะแต่ต้องทานให้หนึ่งเดือนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะสารตัวนี้เหมือนกับพอทานเข้าไปมันเหมือนเป็นฟิล์มหุ้มเซลล์
ค่ะ
เราสามารถมองแสงอาทิตย์โดยไม่ต้องใช้แว่น
โอ้โห
เราสามารถตากแสงอาทิตย์โดยผิวไม่ไม่ไม่เหี่ยวย่น
ค่ะ
เราสังเกตว่าชาวไร่ชาวนาทำไมถึงรอยตีนกาขึ้นเร็วรอยเหี่ยวย่นขึ้นเต็มแสงอาทิตย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะถ้าใครทำงานในที่แจ้งในที่สว่างเนี่ยนะได้ทานสาหร่ายนี้เลยหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยนะมันจะไปเคลือบเป็นฟิล์มหุ้ม เซลล์ทุกจุด
โอ้โห
ทั้งร่างกายเลยนะและมันจะเปล่งสีออกมาตามตัวนี่เป็นสีชมพู
ค่ะ ก็คือว่าจะช่วย
ผิวจะอมชมพู
ก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย
ช่วยให้ผิวกลายเป็นสีชมพูรอยเหี่ยวย่น
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันจะตื้นขึ้นตื้นขึ้นเรื่อยนะแล้วก็ป้องกันรังรังสี
อ๋อ
ยู วี
ค่ะ
คนที่ใช้โทรศัพท์ชิดหูมากนั่นก็รังสีชนิดหนึ่งมันก็ป้องกันได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับมันป้องกันเรื่องแสงมันคนที่กลัวกันเป็นมะเร็งมะเร็งผิวหนัง
ค่ะ อ่ะ
มันป้องได้
ค่ะ
แต่ที่เหนือกว่านั้นก็ค้นพบว่ามันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุด
อืม นะคะแต่
ข้อมูลงานวิจัยเนี่ยนะบอกว่าเหนือกว่าเบต้าแคโรทีนนะ
ค่ะ โอ้โห
สิบเอ็ดเท่า
โอ้โห
นะครับเหนือกว่า
คือ
alpha lipoic acid เนี่ยนะ
ค่ะ
สิบห้าเท่า
อืม
เหนือกว่าวิตามินอีห้าร้อยห้าสิบเท่า
ค่ะ
เหนือกว่า green tea catechin เนี่ยนะห้าร้อยห้าสิบเท่านี่ผมอาจจะอ่านผิดพลาดบ้างนะเหนือกว่าโคเอนไซม์
ค่ะ
คิว เท็น ที่กำลังดังนี่นะโคเอนไซม์ คิว เท็น
โคเอนไซม์ คิว เท็น ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าจะช่วยในเรื่องของอ่า
บำรุงสมอง
ถูกต้อง
แปดร้อยเท่า
แปดร้อยเท่า
เหนือกว่าแปดร้อยเท่า และเหนือกว่าวิตามินซีที่ปกป้องท่อเลือดเราไม่ให้แตกเนี่ยนะ
อืม
คนถ้าท่อเลือดแตกง่ายเส้นเลือดฝอยแตกง่ายเนี่ยนะคนนั้นจะเป็นมะเร็งเอานะ
ค่ะ อุ้ยจริงเหรอคะอาจารย์
เหนือกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า
ก็เท่ากับว่าหนึ่งกระปุกนี้นะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยมีทั้งหมดหกสิบแคปซูล และในหนึ่งเม็ดเนี่ยก็มีทั้งหมดที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือว่าได้รวบรวมอยู่ในหนึ่งเม็ดแล้ว แล้วนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ แบบพวกโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะเรียงทีละอย่าง นะ
ค่ะ
ทานตัวนี้หนึ่งเม็ด
ค่ะ
เท่ากับได้ทานปลาแซลมอนตัวห้ากิโลเนี่ยหนึ่งตัว
หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งตัวเลยเหรอ
หนึ่งตัวเลยนะ
โอ้โห
ทำไมคนญี่ปุ่นผิวดี
ค่ะใช่
คนญี่ปุ่นชอบทานปลาแซลมอนดิบๆเพราะในเนื้อปลาแซลมอนมีสารแอสตาแซนทีน
อ๋อ ค่ะ
สารแอสตาแซนทีนนอกจากทำหลายอย่างในร่างกายเนี่ยเขาสรุปไว้ทั้งหมดสิบสี่ข้อ
ค่ะ
นะข้อที่หนึ่งนะต่อต้านการอักเสบ
อ่ะ ค่ะ
มะเร็งจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้า เส้นเลือดฝอยเราไม่มีการอักเสบ
อ่า
ไม่มีการฉีกตัวนี่นะฮะ
ค่ะค่ะ
นั้นปกป้องกันอักเสบนะซึ่งนี้เดี๋ยวเราจะตัดต่อทางซีดีให้ดูทีก็ได้นะ
อืม ค่ะ
เอาทำให้แข็งแรงทรหดใครอยากจะ แข็งแรงวิ่งได้ไกลวิ่งได้คล่องคนเฒ่าคนแก่ที่เดินลงบันไดช้าลง
อ่า
นะเราก็เหมือนกันที่รู้สึกว่านี่มันช้าลงมือแขนเหวี่ยงอะไรมันช้าลง
ใช่ เวลาตื่นนอนมามือชอบเอ่อชาชาตามมือตามเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ลุกช้า นะเส้นเอ็นยึดอะไรต่างๆนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเองเหรอคะ
รู้สึกตัวได้เร็วที่สุดคือการเดินการเหินคล่องขึ้นเร็ว
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่กินได้เลย
โอ้โห
นะครับ เอาหน้าที่ที่สามป้องกันการแสง ยู วี ที่ทำร้ายร่างกายเราที่ทำให้เราเหี่ยวย่นเร็วแก่เร็วทำให้เราเป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผลของการที่มันเข้าไปปกป้องนะแต่ต้องกินหนึ่งเดือนไปแล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ
จะทำให้ผิวมีห้าลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
หนึ่งลบรอยเหี่ยวย่น
รบรอยเหี่ยวย่นอย่างเช่นตีนกา
ครับ ครับสองเพิ่มความชุ่มชื้น
อ่า
ผิวที่ไหม้เกรียมเราไปอาบน้ำทะเลมาแล้วผิวเราไหม้เกรียม
ค่ะ
ทานสามวันเท่านั้นผิวชุ่มชื้นขึ้นเลย
อุ๊ยจริงเหรอคะอาจารย์
ครับ นะ
โอ้
ปรับสีผิวให้ใสและออกอมชมพู
ค่ะ
นะครับ เพิ่มความยืดหยุ่นคือมันมันเด้งได้
ก็คือว่าคอลลาเจนบนใบหน้าหรือว่าตัว
ยืดหยุ่น ครับเพิ่มความนิ่มนวล
อ่ะ
ลดจุดด่างดำกระบนใบหน้าเนี่ยกระฝ้าอะไรต่างๆโดยเฉพาะกระนี่นะกระจะหลุดเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ จริงเหรอคะ
ใครที่มีไฝไฝที่ไปลักษณะที่ไม่ใช่หนูออกมานะเป็นเป็นเป็นเออขี้แมงวัน
พี่แมงวัน อ่า
ขี้แมงวันนี่ขอสองเดือน
เหรอคะ
เกลี้ยงเลย
ก็คือว่าเขาจะช่วยปรับปรับสภาพผิวนะคะจากภายในสู่ภายนอก
ครับ ครับ ครับนี่ข้อที่สามเองนะเมื่อกี้นะฮะข้อที่สี่ปกป้องและบำรุงสายตา
ค่ะ อืม
นะทำให้การมองเห็นดีขึ้นสารแอสตาแซนทีนเนี่ยสามารถผ่านทะลุไปตัวกรองมันมีตัวกรองเลือดอยู่นะ
ค่ะ อ่าอ่า
ซึ่งสารแอสตาสารตัวอื่นจะเข้าไปไม่ได้
ค่ะ
นะสารตัวนี้จะพุ่งเข้าไปบำรุงสายตา
อ่า
ที่ผมบอกตอนแรกว่าเราตาเราสามารถมองแสงอาทิตย์ได้
อ๋อใช่ใช่
นะเราจ้องมองแสงอาทิตย์ได้นี่นะซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆไม่สามารถผ่านได้นี่แค่ข้อที่สี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อที่ห้านะครับนี่คืองานวิจัยทั้งหมดนะฮะปกป้องสมองและระบบประสาทส่วนกลางช่วยให้สมาธิและความจำดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราสังเกตว่าคนที่วิกลจริตหรือคนที่เพี้ยนเพี้ยนคอจะแข็งแข็งเห็นไหม เอ็นมันจะไม่ยืดมันจะแข็งแข็งพวกนี้จะแข็งทื่อ
ข้อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หรือหรือสุนัขเวลาเวลาเขาเขาเขาเอ่อเป็นโรคขึ้นมาเขาเรียกสุนัขบ้าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คอจะแข็งเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
เพราะคน คนที่มีอาการทางโรคประสาท
ค่ะ
คือเริ่มแข็งแข็งทื่อๆเริ่มเหมือนผีจีน
อ๋ออันนี้คือว่าช่วย
ขอสามกระปุกครับ
ช่วยทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
คือปรับระบบประสาทนั่นเองนะปรับระบบประสาทสมองต่างๆเนี่ยเพราะมันเป็นสารตัวเดียวที่วิ่งเข้าสู่ระบบสมองได้ดีที่สุดเร็วที่สุด
อ่า อ๋อค่ะ
ปลาไซมอนเนี่ยมันรู้ได้ยังไงว่ามันวิ่งจากทะเลมาเป็น เจ็ดแปด วันเนี่ยนะเพื่อปีนป่ายหน้าผามันรู้ได้ไงว่าหน้าผาอยู่ตรงนี้
ค่ะ โอ้ใช่
ความจำของสมองมันดีมากเลย
ค่ะ
นี่เพราะในเรื่องของบำรุงสมองนี่มันสุดยอดมาก
ค่ะ
เห็นผลอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
คนที่เป็นโรคอาการสมองเนี่ยดูง่ายมาก
อืม
เวลาพูดน้ำลายออกข้างปาก
อื
ขี้หูเยอะ
ม
น้ำมูกเสลดเยอะนี่คืออาการของคนที่สมองเริ่มฝ่อ
โอ้
ขอสักห้ากระปุก
ห้ากระปุก
ครับทานห้ากระปุก
สามารถช่วยบรรเทาตรงนี้ได้
ครับอาการเหล่านี้เปลี่ยนไปเลยนะครับนี่ข้อที่ห้านะข้อที่หก
โอ้โห โอ้ ค่ะ
ลดอาการปวดข้อเนื่องจากการเอ็นอักเสบคนที่ยกของหนักหิ้วของหนัก
ออกกำลังกาย
ตีแบดออกกำลังกาย
อ่า
นะแล้วเจ็บหมุนแขนอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยหมุนไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
นะมือนิ้วล็อกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ปกติต้องไปผ่านะ ไปผ่าแล้วลอกพังผืดออกคนที่นิ้วล็อกเนี่ยนะเอ็นล็อกตามข้อล็อกเนี่ยนะ
อืม ค่ะค่ะ อ่า
ไม่ต้องครับ
อืม
ตัวนี้นี่ในในภาพเราก็มีให้ดูนะครับ
ใช่เรามีภาพด้วยอ่ะ
ครับ
แต่แบบน่ากลัว
คือค่าใช้จ่ายสูงมากในการลอกพังผืดออกจากอ่าเอ็นเนี่ยนะฮะเอ็นเนี่ยเพราะตัวนี้ปลาแซลมอนทำไมมันกระโดดได้แรงเอ็นมันดี
ค่ะ เอ็น ใช่ไหม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้ทานสาหร่ายสาหร่ายแดงตัวนี้ไปเนี่ยนะ การสปริงตัวการโดดการเหินการเคลื่อนตัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสาวนักกีฬาหรือคนเฒ่าคนแก่คล่องตัวเลย
ค่ะ อ่ะ โอ้
ตัวนี้เห็นผลเร็วสุด
ค่ะ
สามวันเจ็ดวันเริ่มรู้ตัวว่าดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องผิวอาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง
ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
ครับ ครับข้อที่เจ็ดที่จะพูดต่อไปนี้ก็ได้รับการรับรองจากรัฐบาลอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการแผลผุพอง
อ่ะ โอ้ ค่ะ
ที่ผมบอกมะเร็งเป็นไม่ได้นะถ้าเส้นเลือดฝอยเราไม่แตก ใครที่
แผลพุพองใช่ไหมคะ
ใครที่เส้นเลือดฝอยแตกและเป็นแผลในปากบ่อย
อ่า
นี่คืออาการของคนที่จะเป็นมะเร็งได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการแผลผุพองเหล่านี้มันจะสมานท่อเลือดให้มันมีความเหนียวแตกยาก
อ่า
มันเหนือกว่าวิตามินซีไงปกติ
อ๋อ
เราจะให้กินวิตามินซีใช่ไหมเป็นแผลอะไรต่างๆเนี่ยบ่อยเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไอ้นี่มันเหนือกว่าวิตามินซีตั้ง หกพัน เท่า
โอ้โห
นะนี่เหนือกว่านี่นี่งานวิจัยนะเหนือกว่าวิตามินซีถึง
ค่ะ
หกพัน เท่าเพราะแผลต่างๆจะที่จะเกิดขึ้นในร่างกายเราที่จะก่อตัวเป็นมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
มะเร็งไม่ได้ก่อตัวง่ายจนกว่าแผลมันจะเกิดเกิดเส้นเลือดฝอยแตก
ค่ะ
แล้วก็ผิวแห้งท้องผูก
อืม
คนถ้าผิวแห้งท้องผูกเส้นเลือดฝอยแตกตรงไหน ก่อตัวตรงนั้นมะเร็ง
โอ้โห นะคะ ก็พูดถึง
ตัวนี้เข้าไปสมานให้เส้นเส้นเลือดยืดหยุ่นดีและเหนียว
ค่ะ
ได้รางวัล S Patent เอ่อ ยู เอส Patent อีกแล้วนี่นะ
ค่ะ อันนี้ก็ได้รับรางวัลจากอเมริกา
ได้รับ จริงๆอย่าเรียกว่ารางวัลก็ไม่ถูกเป็นการรับรองของรัฐบาลอเมริกา
รับรอง อ่านะคะ
นะยู เอส Patent ซึ่งมีอาหารเสริมน้อยมากที่จะได้
ค่ะ อ่า
ยู เอส Patent ถึงสามตัวนะเราได้ถึงสามตัวนะ
ค่ะ
และอีกโรคหนึ่งซึ่งเป็นจนเขาตั้งชื่อเหมือนกับชื่อกีฬาชนิดหนึ่ง
ชื่ออะไรคะ
โรค tennis elbow
โรค tennis elbow คือ
อย่างที่พาราดอนสีชาบันตีแบตไม่ได้ ตีตีเทนนิสไม่ได้
อ๋อ ไอ้ข้อมืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ข้อมือมันล็อก
ข้อมือล็อกอ๋อ
ข้อมือมันล็อกบิดไม่ได้หมุนไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนมันหมุนไม่ได้หมุนแล้วเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
มันดึงกำลังทำให้หมุนตีไม่ได้
อ่ะ ค่ะ
ใครที่ใช้กำลังหนักๆหิ้วน้ำมือด้านนี้ทั้งวัน
อ่ะ
ยกของหนักด้านนี้ทั้งวันหรือทำหนักข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายนี่นะ
ค่ะ
เราจะเป็นโรคนี้
แต่ว่าตัวสาหร่ายแดงช่วยได้
มันไปปลดหมด
จริงเหรอคะ
กินให้ได้สามเดือน
คือถ้าเกิดตามข้ออย่างอย่างเช่นบางคนเนี่ยข้อเท้า
ครับ ครับ
ช่วยได้ไหมคะ
ก็คนเดินช้าน่ะคนที่เดินช้ายกแข้งยกขาช้าลงบันไดช้าลงจากรถช้า
อ๋อ ค่ะ
นั่นคือเอ็นยึดหมด
อ๋อถ้างั้นใครก็ที่เป็นปัญหาในเรื่องของข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเหรอคะ
เอ็นยืด ได้หมดฮะ
โอ
ก็ที่ว่าได้ผลเร็วด้วยเจ็ดวันรู้เรื่องเลย
้ เหรอคะ
นะครับเอาอีกโรคหนึ่งรูมาตอย
อ่า รูมาตอย
เนี่ยนิ้วโปนๆเนี่ยก็คือเกิดจากนิ้วล็อกก่อน
อ่า ค่ะค่ะ
พอต่อไปนี่เริ่มบวมเริ่มมีน้ำเหลืองเริ่มมีอะไรต่างๆเนี่ยอยู่อยู่ในข้อทำให้สปริงตัวนิ้วอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ขอสักสองถึงสามเดือน
อ๋อ
นะทานต่อเนื่องนะทานต่อเนื่อง
แล้วจะช่วยบรรเทาตรงนี้แล้วอ่าที่บวมๆเนี่ยก็จะยุบลง
ครับ ยุบหมดเป็นปกติ
โอ้โห
คือมันครอบคลุมหมดอ่ะ
เหมือนยาขอโทษนะคะเหมือนยาจักรครอบจักรวาลเลยอะ
แต่โรคในเรื่องในระบบกระดูกไม่ได้นะเอาเป็นว่ากระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกทับเส้นไม่ได้
ค่ะ อ่ามันนี้ไม่ได้อ่า
นะเอาเรื่องเอ็นเรื่องเส้นเร็วสุด
ค่ะ
สายตาเนี่ยที่เราซูมเข้าซูมออกที่มองเห็นเนี่ย
อืมค่ะ
เอ็นนะ เป็นตัวดึงเข้าดึงออกเหมือนกล้องถ่ายรูปนะสายตาเราข้างในเนี่ยเพราะถ้าสารแอสต้าแซนทินเข้าไปช่วยในการซ่อมเนี่ยในการบำรุงเนี่ยมันก็จะทำให้ดึงเข้าดึงออกได้
ค่ะค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
บางคนทานไปสามเดือนถอดแว่นทิ้งเลย
โอ้
สามเดือนเท่านั้นถอดแว่นนี้เนี่ยนะนะเอาลดระดับความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดแข็งตัวก็คือลดพวก
ค่ะ อืม
แอล ดี แอล ลงเพิ่ม
ค่ะ
เอช ดี แอล ขึ้นนะครับ ปรับปรุง คุณภาพของน้ำอสุจิ
ก็แสดงว่าคุณผู้ชายทานแล้วจะช่วยบำรุงตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับทำให้ติดลูกง่าย
อ่า
ก็ปลาแซลมอนเวลามันปีนป่ายหน้าผามันปีนป่ายเพื่อไปวางไข่
ค่ะ ค่ะ
นะหมีเห็นไม่ได้หมีมันจะงาบกิน
อ่า อ่า
นะที่เขาเรียกไอ้หมีหมีตัวนี้เขาเรียกหมีเกรเตอร์
อ่า
กินปลาแซลมอนเสร็จแล้วมันไม่กินอาหารเลยหกเดือนไปอยู่ในถ้ำ
ค่ะ โอ
พอเลยถึงฤดูวางไข่ของปลาแซลมอนมากินทีหนึ่ง
้ ค่ะ
นะปลาแซลมอนเลยเป็นเนื้อปลาที่คนญี่ปุ่นชอบกิน
อืม
คนญี่ปุ่นเลยผิวดีคนญี่ปุ่นเลยไม่ค่อยเป็นโรค
อ๋อแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยจะอายุยืนด้วย
นะครับ อ่า
อืม
ข้อที่สิบสองนะปวดอ่าป้องกันการปวดข้อกล้ามเนื้อเนื่องจากการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะนี่ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับข้อสิบสามเสริมภูมิคุ้มกันคนที่เป็น
ค่ะ
เอช ไอ วี เราก็รักษากับหมอไป
อ่ะ
ทานตัวนี้วันละหกเม็ด
อ๋อ
ติดต่อกันสองเดือนไปเช็ค ซี ดี โฟร์ ได้เลย
แล้วคนที่เป็นแบบว่าภูมิแพ้ล่ะคะ
คือเราอย่าเรียกว่าหายเอาเป็นว่า ซี ดี โฟร์ คุณเพิ่มแน่นอน
ค่ะ
นะครับเอาข้อสิบสี่ต่อต้านสารก่อมะเร็ง
ค่ะ อืม
นี่เราทดลองในสัตว์ก่อนนะครับเอาสารก่อมะเร็งเข้าไปแล้ว
ค่ะ อืม
เอาแอสต้าแซนทินให้ทาน
ค่ะ
นะปรากฏว่าฟื้นหมดเลย นะครับ
อ๋อแสดงว่าทุกๆโรคนะคะก็สามารถที่จะทานตัวนี้ได้แล้วคำถามนะคะที่ขอถามอาจารย์นิดนึงว่าคือต้องทานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงอายุเท่าไหร่มีจำกัดอายุไหมคะ
ครับ ไอ ถามว่าเลย ตามหลักของกฎหมายแล้วก็บอกว่าเด็กสามต้องสามขวบไปแล้วถึงจะให้ทานอาหารเสริมถ้าเด็กคนนี้ไม่ผิดปกติทางระบบประสาทอะไรต่างๆนะแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมให้ทานตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่นั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อ่า ทิปถามแทนคุณผู้ชมเลยนะคะว่าความปลอดภัย
ครับ
อ่าคือในเรื่องของอย.เนี่ยมีหรือเปล่า
คือ ก็แค่ ยู เอส Patent นี่ก็ถือว่าผ่านแล้ว
อ๋อนะคะ
แล้ว โรงงานผลิตของเราเนี่ยเป็นมหาชน
ค่ะ
นะโรงงานเป็นโรงงานที่ใหญ่มากมหาชนมาเป็นมหาชนครับ
ค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครที่สนใจอยากจะทานสาหร่ายแดงนะคะก็ง่ายนิดเดียวให้คุณโทรมาที่นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะหนึ่งกระปุกเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะนะคะหนึ่งกระปุก
ครับ
สองพัน บาท
มีหกสิบแคปซูล
อ่านะคะ
กระปุกเดียวรู้เรื่อง
ค่ะนะคะเอาล่ะนะคะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะ ก็ต้องรีบโทรเข้ามาสั่งจองได้เลยค่ะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่ลองไม่รู้คุณต้องลองทานเอง โรคต่างๆที่คุณเป็นอยู่ ถ้าหากคุณเป็นแล้วคุณหาวิธีอะไรแล้วนะคะ ก็ท้ออกท้อใจคุณอย่าเพิ่งท้อค่ะ มาลองทานสมุนไพรสาหร่ายแดงดูก่อนนะคะเพื่อเราจะดีขึ้นในเรื่องของที่คุณเป็นอยู่ในโรคที่คุณเป็นอยู่นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ กับสมุนไพรสาหร่ายแดงไว้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ อาจารย์ภูริศนะคะสิทธิพิทักษ์สิทธิพิทักษ์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไบโอเอสตินสาหร่ายแดง ฝาแดงเท่านั้น
สาหร่ายแดงต้องฝาแดงเท่านั้นนะคะ
ถ้าฝาสีอื่นป้าไม่การันตี เพราะป้าไม่ได้ใช้
ถ้า ไม่มีไบโอเอสตินตัวนี้นะก็หน้าดำเหมือนเดิม
หัวใจของคนที่จะซื้อพวกอาหารเสริมเนี่ย ที่เขาคิดเลยก็คือคิดว่าเอ๊ะมันจะได้ผลไหมผมมั่นใจว่าได้ผลแน่นอนแล้วก็สาหร่ายแดง BioAstin ฝาแดงนะครับจากอเมริกาเท่านั้น
สาหร่ายแดงฝาแดงเท่านั้น นะ
ไบโอแอสตินสาหร่ายแดงต้องฝาสีแดงเท่านั้นค่ะ
ไบโอแอสติน สาหร่ายแดง ฝาแดงเท่านั้นครับ
BioAstin สาหร่ายแดงฝาแดงเท่านั้น เยี่ยม